คำตอบของคำถามที่ว่า เมื่อไหร่เศรษฐกิจไทยจะสามารถขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกได้ เหมือนกับประเทศเกาหลีใต้หรือไม่นั้น อาจจะขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละค่ะ เหตุผลก็คือว่า อนาคตของเศรษฐกิจไทยหนีไม่พ้นที่จะถูกกำหนดโดยระบบการเมืองเก่าที่เป็นอยู่ หรือจะเป็นระบบการเมืองใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบนั้นก็น่าจะถูกกำหนดโดยผลของการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือแผนเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของพรรคเพื่อไทย ที่พอฟังดูแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นแค่นโยบายประชานิยมที่เราคุ้นเคยกันดี หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ เป็นสิ่งที่เรียกว่าวิศวกรรมการคลังกันแน่ พอได้ยินนโยบายอย่างการแจกเงินล้านทุกวันเนี่ย หลายคนก็ต้องคิดแล้วค่ะว่า โห มันจะทำได้จริงเหรอ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ นโยบายแบบนี้มันจะยั่งยืนได้ยังไงกัน ประเด็นหลักที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นแค่การแจกเงินแบบที่เคยเห็นเห็นกันมา หรือว่ามันคือรูปแบบใหม่ คือวิศวกรรมการคลังที่เขาว่ากัน ที่มันอาจจะหาเงินมาหมุนได้ด้วยตัวเอง เอาละครับ เรามาลงลึกในรายละเอียดกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่นโยบายเศรษฐีเงินล้านกันก่อนเลยครับ ที่บอกว่าจะแจกเงินล้านทุกวันเนี่ย แต่รู้ไหมครับว่าในมุมมองของแผนนี้ มันไม่ใช่การแจกเงินเฉยๆนะครับ แต่มันคือกุญแจดอกสำคัญที่จะใช้สร้างรายได้ให้กับรัฐเลยทีเดียว แล้วมันทำงานยังไง คือเขาใช้กลไกที่เรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ครับ ง่ายๆเลยมีแค่ สาม ขั้นตอน มันเป็นวิธีที่ออกแบบมาเพื่อดึงธุรกิจที่อยู่นอกระบบ ให้เข้ามาอยู่ในระบบภาษีแบบเต็มตัวนั่นเองครับ เขาใช้คำว่าใช้เงินก้อนเล็ก ตกปลาก้อนใหญ่ โอ้โห คำนี้มันเห็นภาพชัดมากเลยนะครับ คือเงินรางวัลที่แจกทุกวันเนี่ย รวมๆแล้วปีหนึ่งก็ประมาณ สามจุดสาม พันล้านบาท อันนี้แหละครับ คือเหยื่อล่อก้อนเล็ก ที่เขาหวังว่าจะไปตกปลาก้อนใหญ่ ซึ่งก็คือภาษี วี เอ ที กับภาษีนิติบุคคลที่คาดว่าจะเก็บได้เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย ทีนี้จากเรื่องการหารายได้เข้ารัฐ เรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของสวัสดิการครับ ซึ่งแนวทางที่เขาเสนอนี้ก็เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลย ไม่ใช่การหว่านแหอีกต่อไป แต่การช่วยเหลือที่เจาะจง แล้วก็ใช้ข้อมูลเป็นตัวนำ คือถ้าเราดูการเปรียบเทียบตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ แทนที่จะเป็นโครงการแบบแจกทั่วหน้าให้ทุกคนเหมือนเหมือนกัน ซึ่งมันใช้เงินเยอะมาก แล้วก็อาจจะสิ้นเปลืองด้วย แผนนี้เขาเสนอให้เปลี่ยนมาเป็นการอุดหนุนแบบพุ่งเป้าแทน คือใช้เทคโนโลยี ใช้ Big Data เอ ไอ มาช่วยระบุเลยว่าใครคือคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ ซึ่งเขาก็ประมาณการว่ามีอยู่ราวๆ สามจุดสี่ ล้านคนที่อยู่ใต้เส้นความยากจน วิธีนี้มันจะตรงจุดกว่าเยอะเลยครับ แล้วเครื่องมือที่เขาจะใช้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าภาษีเงินได้ติดลบ หรือ negative income tax หลักการมันก็คือถ้ามีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย แทนที่จะต้องจ่ายภาษี รัฐจะให้เงินสนับสนุนกลับมา เหมือนเป็นการสร้างหลักประกันรายได้ขั้นพื้นฐานให้ ซึ่งในมุมมองของแผนนี้เขาบอกว่านี่คือรากฐานของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลยนะครับ เพราะเมื่อคนเรามีความมั่นคงในชีวิตขั้นพื้นฐานแล้ว เขาก็จะมีแรง มีเวลาไปพัฒนาทักษะของตัวเอง เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือไปตลอดชีวิต แนวคิดเดียวกันนี้ถูกนำไปใช้กับเรื่องสาธารณสุขด้วยครับ คือประเด็นหลักมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเพิ่มสิทธิประโยชน์อะไรใหม่ๆ แต่เป็นการใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เข้ามาทำให้ระบบที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่น การใช้ เอ ไอ ทำนายความต้องการงบประมาณล่วงหน้าทั้ง สอง ปี เพื่อจะได้ไม่สิ้นเปลือง หรือการใช้ telemedicine การแพทย์ทางไกล คนไข้ก็ไม่ต้องเดินทาง โรงพยาบาลก็ไม่แออัด แล้วยังมี เอ ไอ Triage ช่วยคัดกรองเบื้องต้นอีก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวครับ คือผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่ดีขึ้น โดยที่ใช้งบประมาณเท่าเดิม โอเคครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันอีกนิดหนึ่ง จากเรื่องการใช้จ่ายเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปสู่เรื่องของการลงทุนในคนเพื่อสร้างอนาคต ซึ่งนโยบายคูปองพัฒนาทักษะเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ ตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับ คือเราต้องแยกให้ออกระหว่างคำว่า รายจ่ายกับการลงทุน ถ้าเป็นรายจ่ายเนี่ยมันคือต้นทุนที่จ่ายไปแล้วก็หมดไป เหมือนเราได้เงินช่วยเหลือไปซื้อของ ซื้อแล้วก็จบ แต่การลงทุนมันต่างออกไปครับ มันคือการใช้จ่ายที่คาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมาในอนาคต อย่างเช่น การให้คูปองไปฝึกทักษะ พอมีทักษะดีขึ้น ก็ได้งานที่ดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น เนี่ยแหละครับคือผลตอบแทน และสิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นตามมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า multiplier effect หรือผลกระทบตัวคูณ มันเป็นทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ที่บอกว่าถ้าเราลงทุนไปหนึ่งส่วน อย่างการ upskill ให้แรงงาน ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาในภาพรวมของประเทศ มันจะมากกว่า หนึ่ง ส่วนนั้น เพราะเมื่อคนมีทักษะมีรายได้สูงขึ้น เศรษฐกิจโดยรวมก็จะดีขึ้น แล้วรัฐก็จะเก็บภาษีได้มากขึ้นตามไปด้วย มันคือการสร้างฐานภาษีที่ยั่งยืนสำหรับอนาคตนั่นเองครับ และพอเราเอาแนวคิดทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมาวางเทียบกับโมเดลเศรษฐกิจแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน มันจะต่างกันขนาดไหน ตารางเปรียบเทียบในสไลด์ถัดไปเนี่ยแหละครับ จะให้เห็นภาพชัดเจนแบบสุดๆเลย ดูตารางนี้สิครับ น่าสนใจมากๆ มันสรุปความแตกต่างในทุกมิติเลย ตั้งแต่แหล่งเงินทุน ประชานิยมแบบเดิมๆ คือต้องไปกู้มา แต่โมเดลนี้บอกว่าจะขยายฐานภาษีแทน เป้าหมายก็ต่างกัน แบบเดิมเน้นกระตุ้นระยะสั้น แต่อันนี้คือสร้างหลักประกันรายได้ขั้นพื้นฐาน แล้วดูบทบาทของเทคโนโลยีสิครับ จากที่เป็นแค่ช่องทางแจกเงิน กลายมาเป็นเครื่องมือหลักในการทำงาน ในการพุ่งเป้า ลดต้นทุน ไปจนถึงเรื่องหนี้สาธารณะเลย คือเขาไม่ได้มองว่าจะสร้างหนี้เพิ่ม แต่จะทำให้ จี ดี พี โตขึ้น เพื่อลดสัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ลง คือมันคนละแนวคิดกันเลยจริง ๆ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจของแนวคิดทั้งหมดนี้ มันคือการเปลี่ยนบทบาทของรัฐเลยนะครับ จากเดิมที่รัฐเป็นเหมือนผู้แจกเงิน คือคอยให้ความช่วยเหลือ เปลี่ยนไปสู่การเป็นผู้สร้างระบบนิเวศ คือรัฐจะใช้แรงจูงใจและเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อสร้างระบบที่เปิดโอกาสให้คนสามารถพัฒนาตัวเอง และเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ มันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสุดท้าย ที่เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คือไอ้โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่มันจำเป็นสำหรับทุกเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะสามารถสร้างขึ้นมาได้จริง และมีประสิทธิภาพอย่างที่วาดฝันไว้ได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะคำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ได้ครับ